กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคะเป็นดราม่าเกิดขึ้นนะคะสำหรับคุณแม่ดิฉันเองนะคะ พี่เอ ศุภชัยศรีวิจิตรนะคะขายไข่พะโล้499นะคะ เขาบอกว่าพัมกินเหรอ รีวิวชาวเน็ตเสียงแตกกันนะคะไม่รู้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าได้ยังไงนะคะล่าสุดนะคะช่อง TikTok ของพันกินนะคะพับกินใช่ไหม ฟักทองเหรอ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะเธอได้ออกมารีวิวนะคะกินเมนูไข่พะโล้ซึ่งซื้อมาจากเอศุภชัยนะคะผู้จัดเขาเรียกว่าผู้จัดการซุปตาชื่อดังแล้วก็ผู้จัดชื่อดังของทางช่อง7เนี่ยนะคะ ที่ผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าพี่เอแกขายเยอะแต่ตอนหลังล่าสุดแกขายนี้ด้วยนะ แกขายน้ำยาซักผ้าด้วยนะเธอ นะคะแกบอกขายดีโดยในคลิปนี้นะคะได้อธิบายว่าเธอเนี่ยซื้อมากินเองในราคา499รวมค่าส่งแน่นๆไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ไข่พะโล้พี่เอศุภชัย 499 บาท สั่งมาเองอยากลอง อุ๊ย นี่ค่ะ
อ๋อเยอะอยู่นะ
ได้2 กล่องแบบนี้เลยทุ่มๆ 499 บาทได้2กล่องก่อนนะ
ได้เยอะอยู่นะ โอ้ได้เยอะ
โอ้โห เสียเงินเองสั่งเองปึ้ง
เขาให้เยอะ หม้อหนึ่งอ่ะ
โห ทุ่มๆเลยค่ะ
เขาให้เยอะ
เดี๋ยวเราให้มันเดือดก่อน อุ้ยขอชิมเลยละกัน น่ากินมากเลยอ่ะ อุ้ยตื่นเต้นนะ
เขาให้เยอะ
ชิ้นนี้ดีกว่าชิ้นนี้ชิ้นนี้ อุ้ยชิ้นไหนดีอะตื่นเต้นอะชิ้นนี้แล้วกัน อุ้ยตื่นเต้นอะชิ้นนี้แล้วกัน โหดูดิชิ้นใหญ่มาก
ใช่เขาให้เยอะ
คือชิ้นใหญ่ไปป่ะ ไปค่ะไข่พะโล้พี่เอ อะ พี่เอทำดีอ่ะอุ้ยอร่อย อุ้ยกลับมาแล้วไม่พูดอร่อยนะคลิปนี้
ให้เยอะ
ชิ้นทุ่มๆเนี่ย
เขาให้เยอะรัน
อุ้ย ชิ้นใหญ่มาก
เขาให้เยอะค่ะ เขาให้2กล่อง ถ้าเราทำกับข้าวเนี่ยก็ประมาณหม้อหนึ่งอะรัน ไข่พะโล้เนี่ยที่มาเกิด2กล่องอย่างนั้นนะสองถ้วยใหญ่ๆอย่างนั้นนะกินได้ประมาณ 3-4 วันนะรัน 3-4 วันนะ เขาให้เยอะค่ะทีแรกนึกว่าเอ้ยทำไมพี่เอขายของแพงอ๋อเขาให้เยอะค่ะ แล้วหมู3ชั้นเขาเนี่ยเป็นแบบ เป็นนิ้วอ่ะ บางเจ้าเราเห็นไหมรันให้เป็นเซนนะ แม่งหั่นแล้วหั่นอีกก็แล้วแต่คนชอบแต่แกให้เยอะไปว่าไม่ได้แกให้เยอะ แกให้เยอะค่ะ ทีแรกเตรียมด่านะรัน พี่เตรียมด่าเลยนะ พอเห็นน้องเขาใส่ถ้วยมาแล้วลงไปเสร็จปั๊บแสดงว่าแกให้เยอะก็ตก ค่าส่งค่าอะไรแล้วก็น่าจะอยู่ที่เกาะไอ้ถ้วยแล้วประมาณ200กว่าบาทเองหรือ100กว่าบาทอะรันรวมแล้ว499ก็ได้อยู่ได้เยอะเขาให้เยอะ คือพี่เอเนี่ยถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยใครไปที่บ้านนะรัน แกจะทำแกงใต้เลี้ยง สมัยก่อนพี่เต๋าเคยไปร้านพี่เออะตรง โรงเรียนบดินทร์เดชารันพี่เอจะทำอาหารให้เด็กนักเรียนกินฟรีนะ ไข่พะโล้ หมูสามชั้นผัดสตอ กะเพราแกงส้มพี่เอจะทำเองเลยนะเพราะว่าแกชอบกินแกงใต้แกคนนครศรีธรรมราช แล้วแกทำอร่อย แกทำอร่อย แกให้เยอะค่ะเมื่อกี้จะด่าแล้วแม่ทำไมขายแพงพอหยิบออกมาเสร็จปุ๊บให้เยอะ ให้เยอะ พี่เต๋าเคยไปกินอ่ะเต็มที่นะไข่อ่ะ2 ฟองรัน2 ฟองนะ2 ฟองบางเจ้าให้3 ฟองนะแต่รสชาติจะจืดไม่อร่อย แต่นี่เขาให้เยอะเขาให้เยอะค่ะ เขาบอกราคานี้ตลาดที่บ้านน่าจะได้ไข่พะโล้30 ใบหมูพะโล้อีก1 กิโลใช่ ไปกินที่ตลาด40 บาทไข่3 ลูกไก่1 น่อง มันน้อยไปลูกอันนี้หมูลูก หมูแพงกว่าไก่ค่ะเขียวหวานยายหนูนัดถูกไปเลย เขียวหวานมันคนละเรื่องค่ะลูกนี่เขาให้เยอะลูกเขาให้เยอะ ต้นทุนต่อกล่องไม่ถึง100รวยเลยเอ้ามีค่าส่งด้วยลูกมันมีค่าส่งด้วย เขาให้เยอะอ่ะพี่ว่าเขาให้เยอะอ่ะเยอะมากอ่ะโดยเฉพาะหมู3 ชั้นเห็นไหม เขาให้เยอะ เขาไม่ได้ให้หมูนิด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 เขาให้หมูชิ้นเบ้อเร่ออ่ะเขาให้เยอะ และฝ่ายที่เห็นด้วยกับราคาก็เข้ามาบอกว่าไม่แพงนะราคานี้รวมค่าส่งด้วยคุ้มอยู่นะก็ประมาณหม้อหนึ่งอ่ะ หมู2 ชิ้นก็เกือบโลแล้วมั้ง นั่นไข่อีกจุก ใช่เขาให้เยอะค่ะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะคะให้เยอะค่ะ เขาให้เยอะค่ะ เขาไม่ได้ขายเป็นถุงรันเข้าใจไหมถุงใส่ไม่พอนะ เขาขายเป็นถ้วยใหญ่นะไหนลองไปดูที่น้องคนนั้นเขาเริ่มแกะใหม่ที่รัน เนี่ย เขาถ่ายเป็นถ้วย เขาขายเป็นถ้วยเขาขายเป็นถ้วยใหญ่2 ถ้วย เขาให้เยอะเมื่อกี้ใส่ไข่มาไม่ต่ำกว่า 4-5 ฟองอ่ะเธอ แล้วหมูสับเนี่ยเห็นไหม หมู3 ชั้นประมาณ 2-3 ชิ้นน่ะแล้วไม่ใช่หมู3 ชั้นชิ้นเล็กๆเนี่ยน้องมันก็ทำให้เห็นเลยเห็นไหมล่ะ เขาให้เยอะ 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 ได้อยู่กินได้ประมาณ 4-5 วันอ่ะรัน อ่ะถ้าเกิดคนกินเก่งๆได้2 วันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคนแบบว่าค่อยๆกินน่ะแช่ตู้เย็นไปแล้วเวฟกินเวฟกินก็จะอยู่ที่ประมาณ3 วัน 4 วันอ่ะรัน เขาให้เยอะค่ะเขาให้เยอะเขาให้เยอะ ไม่ได้ให้น้อยเลยให้เยอะให้เยอะมาก ดูหมูสิหมูชิ้นเบ้อเร่ออ่ะ เขาให้เยอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาให้ไข่เบอร์ไหนอะรันเข้าใจไหมไข่มันมีหลายเบอร์อะ ดูจากนี้แล้วน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งก็เปล่าไข่เบอร์หนึ่งอะ ไม่เบอร์หนึ่งก็เบอร์ศูนย์น่ะ ให้เยอะค่ะเขาให้เยอะ เดี๋ยวโทรหากันหน่อยได้ไหม เขาให้เยอะอันนี้ไม่ได้เข้าข้าง เพราะว่าพี่เต๋านึกว่าแกขายเป็นถุงไม่ใช่แกขายเป็นหม้อเลย แกให้เป็นหม้อๆเลย ให้แบบกินแบบทั้งอาทิตย์น่ะ ทั้งอาทิตย์แต่ถ้าเกิดคนไม่ได้เราไม่ได้กินจุอ่ะทั้งอาทิตย์นะพี่เต๋าบอกเลย เดี๋ยวโทรหามาคุณแม่ก่อน แป๊บนึงนะคะคุณผู้ชมขาไม่รู้ว่าแกตื่นหรือยังเพราะป่านนี้ก็ยังไม่ตื่น
กูคิดถึงมึงมึงก็โทรมาเลยเนาะ
แม่หนูสัมภาษณ์แม่นิดนึงทำไมแม่ให้ไข่พะโล้เยอะจัง
ได้ แม่ อะไรนะลูกเต๋าไม่ได้ยินเลยลูกจ๋า
ทำไมแม่ทำไข่พะโล้ให้สองถ้วยใหญ่ๆเยอะจังเลย
ใช่ให้สองถ้วยใหญ่เลยลูกเต๋าแม่อยากให้ทุกคนได้กินเต็มที่เหมือนเราทำเองที่บ้านหนึ่งหม้อใหญ่อ่ะลูกเหมือนเราไปจ่ายตลาดแบบว่าเราจ่ายตลาด1,000อ่ะเออแล้วเอามาทำอ่ะ
เหมือน เรากินเองนะเหมือนเรากินเอง
เออเหมือนเรากินเองเหมือนเรากินเองอ่ะแม่คืออยากทำให้ทุกคนได้กินว่าพะโล้ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอ่ะจริงๆมันอร่อยมากกว่าที่เราคิดนะ
ใช่
เลยอยากให้ทุกคนได้กินจริงๆแม่ก็เลยใช้หมูแบบว่าอย่างดีเลยเกรดดีเลยอ่ะหมูแบบอ่ะพูดเหมือนพี่เต๋าก็ได้ว่าซื้อบีทาโกเออ
ใช่ ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก
ใช่แล้วลูกเต๋าได้ยังอีวาวาส่งไปให้ยังใช่ป่ะ
ยังไม่พือเดี๋ยวแม่เดี๋ยวหนูสัมภาษณ์แม่ก่อนนิดนึงพอดีแล้วไข่แม่ใช้ไข่เบอร์ไหน
เดี๋ยว อ๋อเบอร์ใหญ่สุดเลยลูกแม่ก็จำไม่ได้เพราะน้องแอลเป็นคนไปซื้อที่ตลาดไอ้เนี้ยค่ะลูกจ๋า
ใช่เพราะว่าครั้งแรกหนูนึกว่าแม่ขายเป็นถุงเพราะว่าพอหนูไปเห็นเขารีวิวอะแม่ให้ประมาณ
โอ้ย
2ถ้วยใหญ่ๆกินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
ใช่แม่ว่าหนึ่งอาทิตย์ได้หนึ่งอาทิตย์ได้เพราะว่า ถ้วยใหญ่แล้วหมูชิ้นใหญ่มากลูกเต๋าเห็นไหมหมูอ่ะเหมือนหมูห้องเลยอ่ะแต่เป็นหมู
ใช่ ใช่ ใช่ไม่ใช่หมูไม่ใช่เศษหมูไม่ใช่หมูชิ้นแบบหั่นแล้วหั่นแล้วอีกไม่ใช่อันนี้คือหมูแบบชิ้นแบบเติบๆอ่ะ
เราทำให้เป็นพะโล้อ่ะเออ ไม่หมูหั่นแบบโอ้ชิ้นเติบแล้วหมูก็ต้องบีทาโกหรือว่ายี่ห้อดีๆถ้ายี่ห้อไม่ดีแม่ไม่เอาหมูก็ต้องเลี้ยงด้วย หญ้าที่ดีนะคะไม่ใช่กินหยวกมาไอเดียค่ะเออไอเดียลูกจ๋าไอเดียค่ะ
<laughs> เออทีแรกหนูก็ตกใจเอ๊ะทำไมใส่ขาย499แต่พอเขาเตะใจแตะเขาแกะถ้วยโชว์อ่ะ
เออ โอ้ย ก็ขายหนึ่งหม้อใหญ่อ่ะก็พูดตรงๆเลยต้องใส่ให้ได้สองถ้วยลูกเต๋าเห็นปะแล้วก็เครื่องอ่ะ
ใช่ใช่แล้วหนูน่ากินน่ะ
ใส่เต็มเลยแล้วเคี่ยวอ่ะลูกรู้ว่าหมดแก๊สไปประมาณ10 ถังอ่ะเพราะว่าต้องเคี่ยวทั้งคืนเลยอ่ะลูกแล้วมันเคี่ยวไม่รู้กี่หม้ออ่ะเพราะคนสั่งมาเป็นพันชุดอ่ะโอ้ยเดี๋ยว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่เนี่ยหนูเห็นแล้วเขาตักแล้วหมูเนี่ยไม่ได้เป็นเซนติเมตรนะเป็นนิ้วเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ใช่เป็นนิ้วลูกเต๋าหมูเป็นนิ้วเลยลูกเต๋าจ๋าหมูชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่แล้วต้มเปื่อยแบบละลายในปากเลยอ่ะลูกเต๋าแล้วเครื่องพะโล้อ่ะไม่ใช่ล้างหน้าไม่แสบนะเหมือนบ้านเราบอกว่าน้ำล้างจานอ่ะไม่ใช่ของแม่เนี่ยทำ
เป็นนิ้วอ่ะ
คลักคลักนะลูกเต๋าคลักคลัก
เออนั่นแหละน่ากินแม่หนูเห็นแล้วเออก็เขาให้เยอะนะหนูนึกว่าให้แค่ถุงเล็กๆอ๋อไม่ใช่นี่เขาให้เยอะมากเลยนี่
โอ้ยให้ใหญ่เลยคนก็นึกว่ากูให้ถุงเดียวไม่จริงค่ะกูให้สองถ้วยใหญ่เลยแล้วบอกน้องแอลน้องแอลตักให้เต็มเลยนะน้องแอลนะให้มันซดน้ำกันให้พุงกลางเลยนะเออ
ใช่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 หนูเห็นแล้วเยอะให้เยอะให้เยอะ
โอ้แล้วเอามาอุ่นเลยนะไปเอาไปถึงปุ๊บแช่ห้องตู้เย็นไว้แล้วก็เอามากินวันละนิดวันละนิดอ่ะได้ประมาณ7 วันแม่ว่าแดกกันทั้งบ้านอ่ะได้เออ
อาทิตย์หนึ่งเลยอ่ะ อาทิตย์หนึ่งอ่ะหนูเห็นแล้วอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
เออ
น่ากิน
เออเดี๋ยวต้องให้วาวาส่งให้พี่เต๋าพี่เต๋าจะได้เห็นของจริงเวลาเอาเทใส่หม้อรวมกันสองถ้วยอ่ะมันก็คือหนึ่งหม้อใหญ่เลยอ่ะพี่เต๋าหนึ่งหม้อชาบูอ่ะเออ
ล้นล้นล้นเลยแม่หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วล้นเลยอ่ะล้นเลยอ่ะแม่
ล้นเลยพี่เต๋าล้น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 พี่เต๋าเออคนก็มาดู
อ๋อน่ากินอยู่แม่เออ น่ากิน
มาหาว่าแม่ขายแพงมาดูราคาสิคะลูกว่าตอนนี้ตลาดทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยอ่ะลูกหมูก็ไม่ได้ถูกแล้วอ่ะลูกจ๋าไอ้เนี้ยเออ
<laughs> ใช่หมูแพง หมูแพงหมูแพงหมูแพง
เออ
หมูแพง
นะนะนะลูกเต๋า
ได้ได้แม่โอเครู้เรื่อง
นะขอบคุณนะลูกนะ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
นะลูกเต๋านะขอบคุณที่เอ็นดูแม่นะเออขอบคุณว่าแม่ด้วยนะเดี๋ยวแม่จะส่งไข่ไปอุดปากให้ครบทุกคนเนี่ยเดี๋ยวค่ะนะ
ค่ะ ค่ะแม่ได้ค่ะแม่จัด ได้ค่ะแม่สวัสดีค่ะค่ะค่ะ
โอเคนะ
<laughs> อ่ะชัดแล้วนะคะ เขาทำเหมือนเขากินเองอ่ะรัน คนทำกินเองมันจะทำแบบเต็มที่อ่ะ พี่เต๋าก็เล็กจะด่าแล้วเห็นหมูเห็นไข่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วมันเยอะนะหม้อหนึ่งอ่ะกินได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะ499กินได้อาทิตย์หนึ่งถือว่าคุ้ม นะคะ มาอีกหนึ่งข่าวปิดท้ายนะคะเบลล่านะคะกับน้องวิวนะคะไม่ลงภาพคู่ก็รู้ว่ารักยังหวานมากนะคะ แหมคนเรามันจะลงทุกคู่ทุกวันได้ยังไงอะลัน ผู้ชายเขาก็ต้องทำมาหากินไหมอะ น้องเบลล่าเขาก็งานเยอะละครเขาก็แน่นโธ่โอ้ยเขาไม่ลงก็แหม เอานะเขายังรักกันดีอยู่ก็พอแล้วโอ้ เขายังรักกันดีอยู่ก็พอแล้วนะคะแต่ล่าสุดใน IG ของโจ ณัฐวัฒน์เหรอ partner ธุรกิจของเบลล่าก็ได้ลงภาพนะครับเฟรมใหญ่รอยยิ้มแห่งความสุขของบรรดาแฟนๆอันนี้ไง นี่ไง เขาก็ยังรักกันปกติเขาเป็นนักธุรกิจเขาไม่ได้ว่างมาถ่ายรูป <laughs> เขาเป็นนักธุรกิจแสนล้านเขาไม่ว่างมาถ่ายรูป เขายังรักกันปกติค่ะลูกเวลาหมดแล้วค่ะนะคะ พี่เต๋าต้องลาไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดใครพะโล้มาจะมาฝากรันด้วยนะ สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ